ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC สุผู้สุคนนะครับ พ่อใหญ่กีครับ มาอีกแล้ว แล่นแจ้นแล่นแจ้นมานะครับ กับภาษาอิสานคลิปละคำนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่กีสิมาเว้าหยังน้อ <laughs> เนาะ <laughs> นะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่กีสิมาเว้าตูบ นั่น เป็นจั่งใดตูบ ตูบคืออิหยังนะครับ ถ้าเฮาเว้าตูบนี่ ถ้าเฮาเว้าเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย มันก็จะเป็น มันก็เป็นกระต๊อบกระท่อมนี่แหละครับ กระท่อมเนาะ ภาษากลางเพิ่นเอิ้น บ้านเฮาเอิ้นตูบนะครับ เป็นลักษณะมุงติด เป็นมุงหญ้า บ่สูงดอก เป็นชั้นเดียวนะครับ ตูบเพิ่นว่า นี่หมายถึงที่อยู่อาศัยเฮานะครับ เป็นตูบก็คือคล้ายๆเฮือนอยู่นั่นล่ะ คล้ายๆบ้านคล้ายเฮือนเฮานี่ล่ะ อยู่อาศัย อยู่ตูบเพิ่นว่า ตูบก็คือน้อยกว่าเฮือนเนาะ บัดทีนี้ถ้ามาเว้าถึงเกี่ยวกับสัตว์ได้บาด ตูบก็มีคือกันเด้นะครับ แต่ว่าจะเกี่ยวกับหูนะครับ หูที่ลงมา หูที่พับลงมานะครับ พับลงมาทางหน้าเพิ่นว่าหูตูบ หูตูบเพิ่นว่า <laughs> นะครับ ตูบมีสองอย่างเนาะ อาจจะมีหลายอย่างอยู่ก็บ่จักเด้อพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อนะครับ แล้วก็ผู้ใดฮู้จักภาษาอีสานเก่าๆนะครับ ที่เบิ่งชมช่องพ่อใหญ่กีkonpataibanอยู่ก็คอมเมนต์มานำแหน่พี่น้อง ให้ผมได้ทราบนำแหน่ ลางเทื่อผมก็บ่ฮู้ไปหลายอย่างปานใดนะครับ มื้อนี้ว่าตูบเนาะนะครับ กะอากาศก็ค่อนข้างเย็นพี่น้อง เดือน 1 ใกล้สิกลางเดือนแล้ว เอ้ย ใกล้สิเบิดเดือนแล้วนะครับ ก็ช่วงเข้าช่วงธันวาพอดี ก็เริ่มหนาว มื้อนี้หนาวกว่าเมื่อวาน หนาวกว่าเมื่อวานนะครับ ความกดอากาศสูงลงมานะครับ ดู มื้อนี้ก็อยู่ข้างท่งไฮ่ท่งนาคือเก่านะครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา อยู่ข้างหลังก็มีกองฟาง ขนฟางมาไว้หั่น ในส่วนที่เพิ่นบ่ได้อัดให้ผมนะครับ ผมก็เอามาเป็นขวดๆ แล้วก็เอามากองไว้ ไว้ให้งัว นะครับ ก็ดูแลสุขภาพให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พากันดูแลสุขภาพ อากาศมันเย็น ห่มผ้าหนาๆ ใส่เสื้อหนาๆ หลายๆ ชั้น อาบน้ำ ถ้าบ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เฮาก็อาบน้ำแต่เว็นเอาเนาะ นะครับ อาบน้ำแต่เว็นเอา ก็ดูแลสุขภาพสุผู้สุคนนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮงนะครับ เด้อ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อใหญ่กีก็ขอส่ำนี้นะครับ แล้วขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ